โอเค เราอยู่ในโรงอาหารแล้ว ที่ผู้คนนี่หิวโหยมากเลยใช่ไหมที่เนี่ย ใช่ แล้วฉันก็มีคิทแคท วาซาบิคิทแคทของฉันยังไง นี่มันไม่ใช่เวลามากินนะไอ้กล้วย รู้ไหมว่านายต้องทำอะไร นายต้องฝึกฝนการเป็นเซลแมนของนายดูสิ มีผู้คนหิวโหยเต็มไปหมดเลยที่เนี่ย โอเค งั้นให้ฉันยืนบนโต๊ะประกาศเลยไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงผู้หญิงซาร่านั่นน่ะ ไปคุยเลย ว่าไงจ๊ะซาร่า คือตอนนั้นผมจะเท็กซ์หาคุณพอดี แต่ว่าผมต้องออกไปพูดกลอนน่ะ คือว่าผมอยากจะถามว่าคุณอยากจะไปดูหนังกับผมหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ โอ้โหอีเผือกนายนี่มัน โอ้ยเจ้าเล่ห์จริงๆก็ได้สิ ฉันก็ว่างพอดีเลยนะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอครับ ก็ดีเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเท็กซ์ไปหาคุณทีหลังนะครับ
ได้เลย เผือกนายนี่น่ารักจริงๆเลยนะ
โอ้เหรอครับเอ้ย นายนี่มันอีเผือก นายนี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย งั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังนะครับ
คือถ้าว่างกันแล้วก็นะ ไปหลังเลิกเรียนกันดีหรือเปล่าล่ะ
โอ้โห ดีมากเลยครับ แล้วถ้าเดทคู่เป็นยังไงบ้างครับ กล้วย นายไปชวนแฟนนายสิ แต่ว่าเบญจพรไม่อยู่นี่นะ แต่นายไม่ได้เป็นแฟนกับเบญจพรซะหน่อย ฉันถามเธอมา 4-5 รอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันก็ทำให้เธอเป็นแฟนฉันได้เองแล้วนะ อย่างนี้มันไม่เรียกว่าเป็นแฟนกัน
อย่า
อย่ามาทำให้ฉันเสียใจดิ ฉันก็แค่พูดความจริงนี่หว่า โอเค คือตอนนี้เบญจพรก็แค่อยู่บ้านอะนอนป่วยอยู่อะเดี๋ยวฉันจะเอาซุปไปให้เธอเองนั่นแหละ งั้นนายเอานี่ไปฝากเบญจพรหน่อยแล้วกันนะ อ๋อเลยเผื่อโอเค มันจะทำให้เธออาการดีขึ้นใช่ไหม แน่นอน
แต่นั่นฟังดูไม่เหมือนนายเป็นแฟนเธอเลยนะ
เฮ้ย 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 หยุดเลยนะ อย่ามาพูดจาแบบนี้นะเว้ย นายเป็นอะไรของนายเนี่ย ก็เธอทำให้ฉันรู้สึกแย่นี่ ไม่คุยแม่งแล้วไปขายเลเผือกดีกว่า สวัสดี พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าน้าอาทั้งหลายที่เคารพนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสิ่งที่ดีที่สุด ที่คุณอาจจะเคยได้เห็นมาเลยก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งไปดิ ไปไหนวะ โอ้โห นายทำให้คนหนึ่งออกไปแล้วนะเว้ย เอ้ย อย่าไปสนใจมาเลยนะครับ มาต่อกันเลยดีกว่าครับ คือว่าสิ่งนี้คือปรากฏการณ์มหัศจรรย์อันล้ำโลก มันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ชีวิตเน่าๆเหม็นๆของทุกคนที่อยู่ในนี้อาจจะเพิ่งเคยได้เห็นเป็นครั้งแรก ผมอยากจะนำเสนอทุกท่าน เลเผือก อร่อยมากเลยนะ ลองดิ เอ้า สมหมายจะไปไหน ลองก่อน
ไอ้นี่มันรสชาติแย่มากเลยฉันเคยกิน
เอ้ย อย่าเพิ่งไป มันรสชาติดีมากเลยนะนาย ไอ้สตาร์ฟอสลองเลย มันอร่อยมาก
ไปไกลๆเลยนะไอ้เบอร์
เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เผือก ฉันคิดว่าฉันคงไม่เหมาะกับการเป็นเซลแมนหรือเปล่านะ นายทำให้ทุกคนนี่แบบทุกคนเลยนะ ออกไปจากโรงอาหารได้อะเฮ้ย มันก็จริงอะว่าแต่เราไปดูรถอาหารที่เพิ่งมาเปิดใหม่กันดีกว่า เฮ้ย ขอโทษนะเว้ย ไอ้เผือก ฉันก็ไม่ได้โกรธนายหรอกนะเว้ย ฉันก็แค่ผิดหวังนิดหน่อยอะ เพราะฉันคิดว่านายคงต้องฝึกฝนฉันใหม่แล้วล่ะ ฉันจะเอาให้เข้มงวดไปเลยทีเนี้ย โหดูดิดูดิมาดูไอ้รถขายอาหารนี่ดิโหโคตรเจ๋งไปเลยว่ะเอ้ยลุงปู
อ้าวว่าไงล่ะนายกล้วย
นี่ลุงลุงมีอะไรเกี่ยวข้องกับไอ้รถขายอาหารนี่หรือเปล่าเนี่ยมันเป็น business ของลุงหรือเปล่าหรือว่าลุงไม่เกี่ยว
ใช่ละของลุงเองแหละ
โหยดีเลยลุงงั้นลุงน่าจะขายเลเผือกนะนะลุงได้โปรดได้โปรดขายเลเผือกเถอะ
ลุงก็ขายอยู่แล้วเนี่ยไง
โหยจริงปะเนี่ยโอ้ my god โหดูสิไอ้เผือกไอ้ลุงปลาคนนั้นน่ะแบบโยนอาหารไปทั่วเลยแบบขายได้เยอะมากนี่แหละหนทางสู่อนาคตของเรา
ทุกคนต้องซื้อเลเผือกนะไม่งั้นฉันจะโยนพวกนายออกไป
เห็นไหมไอ้กล้วยนายต้องหัดเรียนรู้จากคุณลุงปูบ้างนะเห็นไหมว่าลุงปูเขารู้ว่าต้องขายของยังไงใช่นายพูดถูกนี่ลุงปูครับลุงพอจะมีวิธีที่จะสอนผมไหมครับว่าจะเป็นเซลแมนที่ดีได้ยังไงผมอยากรู้มากๆจริงๆครับผมอยากรู้เคล็ดลับการขายของคุณลุงนะครับว่าคุณลุงขายยังไง
ก็แค่ตะโกนใส่พวกมันซะเลย
ผมก็ลองแล้วนะไม่เห็นจะได้ผลเลยเฮ้ยดูดิแบบคนซื้อนี่แบบโยนเงินใส่เต็มไปหมดเลยโอ้โหรวยเละแน่เลยว่ะดูดิไอ้เผือกงั้นเดี๋ยวฉันไปซื้อของหน่อยละกันผมขอซื้อเลเผือกหน่อยได้ไหมครับคือว่าผมอยากได้เลเผือก1ถุงครับ
ได้เย้ยงั้นเดี๋ยวนายรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันให้คนอื่นก่อน
โอเคเอาเงินผมไปเลยครับเลเผือก1ถุงนะครับโอ้ my god ดูสิไอ้เผือกไอ้ลุงปลาคนนี้นี่มันดีจริงๆเลยอะโอ้ my god นี่มันเจ๋งจริงๆเลยฉันชอบมากๆเลยเนี่ยโอ้โหไอ้เผือกฉันคิดว่าเราอะจะต้องมีของเราเองบ้างนะเราจะต้องมีรถขายเลเผือกบ้างนะเว้ยนายแน่ใจเหรอวะไอ้กล้วยนายคิดว่าเราจะซื้อมันไหวเหรอวะซื้อไหวดิเราก็แค่ต้องแบบมีรถบรรทุกคันหนึ่งเฮ้ยฝนตกทำไมอยู่ดีก็ฝนตกวะเร็ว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 ทุกคนรีบเข้าไปในโรงเรียนเร็วโอ้ยเลเผือกของฉันนี่เปียกหมดแล้วเนี่ยโอ้ยเร็ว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 ฟ้าก็ใสๆอยู่เมื่อกี้ทำไมอยู่ดีฝนตกวะหรือว่าอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าอย่าลืมนะว่าเดี๋ยวมีค่า PE ต่อโอ้โอ้ยเฮ้ยแต่ว่านี่มันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งว่าแม้ไอ้เผือกข้อเสียอย่างหนึ่งของไอ้รถแบบนี้แบบถ้าอากาศไม่ดีก็ขายไม่ค่อยได้เลยดูดิคนวิ่งกลับมาหมดแล้วไม่ซื้อของละเออฉันว่าก็ไม่มีก็ดีแล้วนะไอ้รถนั่นน่ะไม่เอาแล้วดีกว่าตอนแรกมันก็ดูดีอยู่หรอกเอ๊ะว่าแต่ค่า PE ตอนไหนนะมันควรจะเริ่มเร็วๆนี้ใช่ฮะเห็นไหมฉันคิดว่าฉันกลายเป็นเด็กนักเรียนดีเด่นแล้วนะเนี่ยโรงเรียนนี้ทำให้ฉันกลายเป็นเด็กนักเรียนที่ดีมากๆเลยวันนี้เราจะเล่นอะไรกันเนี่ยขอให้เป็นอะไรสนุกๆเหอะอ้าวสวัสดีครับคุณครูเฮ้ยไอ้เผือกนายต้องมายืนข้างๆฉันดิเราเป็นเพื่อนสุดรักกันไม่ใช่เหรอวะนายนี่
นี่ทุกคนเริ่มยืดเส้นยืดสายกันได้แล้วนะยะ เร็วๆเร็วๆทำไมยังมากันไม่ครบเลยเนี่ยครูอารมณ์เสียจุงเบยง่าโอ๊ยเร็วๆ
ขอโทษนะคะคุณครูหนูมาสาย
ฉันไม่แคร์หรอกยา
โอ้โหครูนี่แม่งโคตรโหดเลยว่ะ
เอาเลยยายืดเส้นยืดสายกันพอแล้วนี่ยา ยืดยาดอึดอัดกันจริงๆ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ไปเปลี่ยนชุดไปชุด PE ได้แล้วย่าเร็วๆนะยาครูไม่ชอบรอ วันนี้จะเล่นอะไรสนุกกันนะยา เอาเลยอย่าเจ้าพวกโง่มาคบกันหรือยัง
เฮ้ยไอ้กล้วยฉันไม่ชอบเลยว่ะที่ครูชอบเรียกเราว่าไอ้โง่อะ เฮ้ยอย่างน้อยเป็นไอ้บื้อไม่ได้เหรอวะยังดีกว่าตั้งเยอะเลย นายคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอเออดิ
เอาเลยอย่าเจ้าพวกโง่วันนี้เราจะเล่นดอชบอลกันนะยะ
โอ้โหดอชบอลฉันชอบมากๆเลยเนี่ยโอ้โหตื่นเต้นจริงๆเลยเออไอ้เผือกเราต้องอยู่ทีมเดียวกันนะเว้ยอ๋อมันมีให้เลือกเป็นทีมด้วยเหรอวะเออแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถามให้เอ้ยคุณครู PE ครับ คือว่าพวกเราจะเลือกเป็นทีมกันยังไงเหรอเราจะเลือกคนกันยังไงอะครับเออเนี่ยแต่ว่าถ้าสมมติฉันเป็นทีมหัวหน้านะเว้ยฉันจะเลือกนายเป็นคนแรกเลยว่ะไอ้เผือกไม่ต้องห่วงนะเว้ยขอบคุณมากนะกล้วยเออถ้าฉันได้เป็นหัวหน้าทีมนะฉันก็อาจจะเลือกนายก็ได้
เอาเลยย่าเผือกกับโดมนะยาเป็นหัวหน้าทีมย่า
โหฉันเหรอโอ้โหเยี่ยมไปเลยเออไปเลยไปเลยไอ้เผือกเลือกฉันนะเว้ยเลือกฉันนะเว้ยอ๋อแล้วนี่เราจะใครเลือกก่อนนะเดี๋ยวฉันจะเป็นคนเลือกก่อนเองไอ้บื้ออ๋อโดมเลือกก่อนเหรอฉันเลือกมีมี่อ๋อแน่นอนอยู่แล้วว่าไอ้โดมจะต้องเลือกมีมี่ ต่อไปก็ตาฉันเลือกใช่ไหมเนี่ยเออเลือกใครดีนะเฮ้ยฉัน
เออเลือก
เลือกเจแล้วกัน อ๋อเจเหรอเจมันก็โอเคนะเออก็ดีนายก็เลือกดีแล้วล่ะเออเลือกเจมันก็ดีแล้วล่ะเจมันก็เป็นเพื่อนซีของเราเหมือนกันแต่คราวหน้านายต้องเลือกฉันนะเว้ยเออเพราะว่าเราก็เป็นแบบขอเลือกพอลแล้วกันเฮ้ยพอลเนี่ยนะไม่เห็นจะแฟร์เลยว่ะพอลแม่ง30กว่าแล้วเนี่ยแต่ไอ้เผือกจะว่าไป30ก็ไม่ใช่ว่าดีตลอดไปนะเว้ยอาจจะแบบสังขารไม่ดีแล้ววิ่งไม่ค่อยเร็วอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเว้ย
ฉัน
ต่อไปตานายแล้วไอ้เผือกเลือกฉันเลยเลือกฉันเลยเร็ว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  เออฉันขอเลือกสมหมายสมิธแล้วกันสมหมายสมิธอะแข็งแรงจะตายถ้าเอามาอยู่ทีมเรามันต้องดีแน่ๆเลยว่ะ เออมันก็จริงอย่างที่นายพูดนั่นแหละเออนายเลือกถูกแล้วล่ะโอเคแต่คราวหน้าเอาฉันนะเว้ยโอเคนะโอเค เออฉันเลือกฮิโตะแล้วกันนะอ๋อฮิโตะก็ดีเหมือนกันนะเออเลือกเลือกไปเถอะเออคือว่าไอ้เผือกตานายแล้วนะตานี้นายต้องเลือกฉันได้แล้วเพราะว่าฉันรู้สึกแบบเออ lonely มากเลยฉันรู้สึกเหมือนแบบโดนทิ้งมากเลยเนี่ยโทษทีนะแต่ว่าฉันต้องเลือกเด็กใหม่ว่ะฉันเอาเอเลนเข้าใจฉันหน่อยนะไอ้กล้วยคือแบบว่าเราต้องทำดีกับเด็กใหม่ไม่งั้นเดี๋ยวเด็กใหม่จะแบบรู้สึกแย่ได้เออแต่ว่าฉันรู้สึกโคตรแย่เลยนะตอนนี้ เออฉันขอเลือกยูกิแล้วกัน อ๋อ ยูกิแล้วก็โอเคก็ดี ก็โอเคเหลือแค่3คนแล้วนะเว้ยไอ้เผือก รู้สึกไม่ค่อยดีเอ้ยไม่ใช่สิ1 2 3 4เหลือ4คนนี่หว่าเออโอเคฉันเลือกสตาร์ฟอร์สแล้วกันนี่ไอ้เผือกเอาจริงๆนะนายควรจะเลือกฉันได้แล้วนะคือแบบเราก็เป็นเพื่อนสนิทกันโคตรๆนะเว้ยไอ้เผือกฉันจริงจังมากเลยนะเรื่องนี้เอาหน้าเอาหน้าไอ้สตาร์ฟอร์สมันก็โอเคนี่หว่า
ฉันเอายันจัง
โอ้ย โอ้ยเผือกได้โปรดได้โปรดได้โปรด อ่ะเอาไงดีอะทุกคนเลือกใครดีวะ ยูโรสิ ยูโรอยู่แล้ว ยูโรเลย ไม่นะไอ้เผือกนายคิดดีๆนี่ฉันแบบแข็งแรงมากเลยนะ ฉันฝึกซ้อมทุกวันเลยนะเว้ยไอ้เผือกขอร้อง ให้ฉันได้อยู่ทีมเดียวกับกล้วยเถอะนะเผือก อย่านะไอ้เผือก ไม่อย่านะไอ้เผือก โอเคยูโรมาเลย มาอยู่ทีมเดียวกับเราเลยละกัน โอ้ยนี่ฉันเป็นคนสุดท้ายเหรอวะเนี่ย โอ้ยไม่มีใครเลือกฉันเลย โอ้ยไอ้เผือกนะไอ้เผือก โห ฉันไม่มีทางเลือกเลยว่ะ สงสัยฉันจะต้องเอาไอ้กล้วยแล้วล่ะ เฮ้ย เซ็งจริงๆ เอาน่าเอาน่าไอ้กล้วย อย่างน้อยนายก็ได้อยู่กับแฟนนายนะเว้ย เฮ้ยไอ้เผือก โอ้ ฉันเสียใจมากๆเลย ไม่มีใครอยากได้ฉันเลย แม้แต่นายก็ไม่อยากได้ฉัน นายก็รู้นี่ว่าฉันอยากอยู่ทีมเดียวกับนายก็นายเพื่อนฉันนี่
นี่นายกล้วยออกมาเลยนะยะออกมาเลย
อ้าวทำไมล่ะครับคุณครู
ก็นายเนี่ยต้องไปนั่งตรงที่นั่งพักรอนะยะ
อ้าวทำไมอะครับทำไมผมเล่นไม่ได้อะ
ก็ทีมมันไม่พอนะยะคนมันไม่ครบอะนายก็ต้องออกไปนะยะ
โอเคโอเคงั้นฉันจะขึ้นไปแล้วนะ ฉันจะขึ้นไปนั่งตรงนี้แหละ แล้วก็ดูพวกนายมีความสุขกันเป็นยังไงล่ะ เฮ้ย ฉันต้องนั่งดูพวกนายเล่นกันอย่างมีความสุขบนนี้คนเดียว เฮ้ย ไม่เป็นไรไอ้เผือก เดี๋ยวฉันจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้นายแล้วกันนะ ฉันจะเชียร์นายอยู่ตรงข้างบนเนี่ยแหละ
เอาเลยยะครูมีเรื่องจะบอก เพราะว่าเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ทำให้โรงเรียนของเรามีงบไม่พอ เราเลยต้องใช้กระดาษทิชชู่แทน dodgeball นะจ๊ะ เพราะว่าเราไม่มีเงินซื้อ dodgeball ไงละยะ
โห พวกนายเล่นด้วยกระดาษทิชชู่เหรอวะ ไม่เคยเล่นด้วยไอ้ม้วนกระดาษทิชชู่เลยว่ะ น่าจะสนุกอะเนี่ย คุณครู PE ครับ คือว่าผมจะได้เข้าไปเล่นไหมครับ
ไม่ได้เข้าหรอกย่าฝันไปเถอะ
อ๋อโอเคครับ เอ้ย ไม่ต้องห่วงหรอกนะไอ้กล้วย เดี๋ยวนายก็สนุกเองแหละ นั่งอยู่ตรงนั้นอะเชียร์ฉันไงเว้ย โอเค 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 เดี๋ยวฉันจะนั่งอยู่กับมิสเตอร์สนักเกิลคอยเชียร์นายนะเว้ย เออ ดีมากดีมาก เดี๋ยวฉันจะเล่นเผื่อนายเองเว้ย โอเค เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ไอโดม เลิกปามาได้แล้วเข้าใจเปล่า โอ้ย
คือว่านะจริงๆแล้วครูก็อยากจะเล่นเหมือนกันแหละเอาล่ะกล้วยไปอยู่ทีมโดมได้แล้วครูจะได้เล่นด้วยคนจะได้มันเท่าๆกันโอเคนะ
เอาล่ะ ฉันได้เล่นแล้วเว้ย ไอ้เผือกนายเสร็จฉันแน่ โห เดี๋ยวก่อนนะ คุณครูอยู่ทีมเราเหรอ โอ้โห ทีมเราชนะแน่เลยเว้ย เออ จะยังไงก็ช่างมาเล่นกันเลยดีกว่า ฉันพร้อมลุยเสมอนั่นแหละ
เตรียมตัวเตรียมตายได้เลยยายีพวกโง่
โอ้ my god อ้าวแล้วกฎอ่ะ คุณครูจะไม่บอกกฎเลยเหรอ แล้วกฎมันคืออะไรอ่ะ กฎก็มีอยู่ว่าห้ามโดนถูกปลาเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรมากหรอก อ้าวแล้วถ้าถูกปลาล่ะ ถูกปลาแล้วจะเป็นยังไงอ่ะ ถูกปลาก็ออกไปยืนข้างๆไง ไม่มีอะไรมากหรอก อ๋อ โอเค โอเค โอ้เร็วๆๆมาเลยจะมาแล้วนี่ไง นี่แน่ โอ้โอ้ยไอ้ใครมาบังทางวะเนี่ย ออกไป เออ นี่แน่ ฉันก็ใช้เกราะกำบังเนี่ยแหละ โอ้โอ้โอ้เอ้ยโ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 อ้โอ้โห โดนปาจนได้ว่ะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกแป๊บ โอ้ เฮ้ย ทำไมคนนี่มันรุนแรงกันจริงๆเลยวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ คุณครูนี่โดนปามา50รอบแล้วมั้งทำไมยังไม่ออกอีกวะ เอ้ย ทำไมคุณครูเป็นอย่างนี้วะเนี่ย โห เดินวิ่งข้ามเส้นด้วยว่ะ ดูดิ โอ้โห คุณครูแม่งสุดยอดเลย เฮ้ย เฮ้ย ผมออกมาตั้ง ผมเอาแล้ว เอ้ย ผมโดนปาไปแล้ว โอ้ย พอแล้ว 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 ผมออกแล้ว คุณครู ผมขอโทษ ผมขอโทษ ไม่ว่าแล้ว เอานี่ไง ปากลับแม่งเลย โอ้ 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 โอ้โห คุณครูแม่งโคตรโหด โอ้ โอ้ พอแล้ว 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 โอ้ย โอ้ย ยังจะตีมาอีก โอ้ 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 โอ้โห นี่มันเกมอะไรวะเนี่ย โอ้ย ตกลงใครชนะใครแพ้วะเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย โอ้ย
เอาละยา จบเกมแล้วนะยา แล้วในที่สุด ฉันก็ชนะเองเลยยา
โอ้โห ทีมฉันชนะเว้ย ไอ้กล้วย อะไรก็ทีมนายคุณครูมันโกงนี่หว่า โอ้โห ทำอย่างนี้น่าเกลียดจริงๆ
เอาเลยยา นักเรียนทุกคนออกไปข้างนอกเลยนะยะ ออกไปตรงสนามเลย เราจะไปวิ่งกันวันนี้เล่นดอชบอลพอแล้ว สนุกกันพอแล้ว ต่อมาก็ต้องไปวิ่งออกกำลังกายกันบ้างนะยะ ถึงจะเป็นค่า PE เข้าใจไหมยะ
โอ้โห ฉันโคตรเกลียดการวิ่งเลยว่ะ โอ้โห เอาแล้วต้องวิ่งกี่รอบคะคุณครู
ก็ไม่รู้เลยยา แต่ก็วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าคาบเรียนนี้จะหมดนะยะ ห้ามใครหยุดวิ่งนะยะ วิ่งไปจนกว่าจะเลิกเรียน โอเคไหมยะ
โอ้ย ฉันวิ่งต่อไปไม่ไหวแล้วว่ะ โอ้ย เหนื่อยมากเลย เหมือนจะอ้วกเลย ฮะ อะไรนะ นายจะอ้วกเหรอ นายเป็นไรปะเนี่ย โอ้ เฮ้ย นายเป็นอะไรปะเนี่ย ทำไมนายอ้วกวะ โอ้โห อ้วกเป็นเปลือกเลเผือกซะด้วย โอ้โห นี่นายไม่สบายเหรอวะ แล้วเวลานายกินเลเผือกนี่นายกินไอห่อมันไปด้วยหรือไง ก็ใช่อะสิ เปลืองเงินนะก็เลยกินไปด้วยเลย เสียดาย คือว่าตอนนี้มันได้เวลากลับบ้านแล้วเนี่ย แต่ว่านายอยากจะไปหา nurse หรือเปล่า เดี๋ยวฉันพานายไปหาพยาบาลได้นะเว้ย เดินดีๆล่ะ เออ โอเค ขอบใจมากนะเว้ย ไป งั้นเดี๋ยวฉันปล่อยนายไว้ที่นี่ก่อนละกันนะเว้ยไอ้เผือก เออ ไม่ อย่าทิ้งฉันไปเว้ย ฉันไม่ค่อยชอบห้องพยาบาลน่ะ
อ่ะ เอานี่ไปแล้วมันจะทำให้อาการของนายดีขึ้นนะ
ปลาปลากระเป้าเนี่ยนะลุงปลา ฮะ ลุงปลา ลุงปลาให้ปลาปลากระเป้าไอ้เผือกเหรอ
มันช่วยจริงๆนะ กินไปหลายๆอันสิ แล้วมันจะช่วยให้หายดีเป็นปกติเลย ฉันลองมาบ่อยๆแล้ว
แต่ว่ามันต้องตัดให้มันถูกต้องไม่ใช่เหรอ ไม่งั้นมันจะมีพิษไม่ใช่เหรอลุงปลา แล้วนี่ลุงปลาตัดไอ้ปลาปลากระเป้ามาแบบถูกต้องหรือยังเนี่ย
กินกินไปเถอะนา
เออ โอเค งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนละกันนะเว้ยไอ้เผือก เดี๋ยวฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ แล้วเดี๋ยวนายตามมาละกัน นายไม่ต้องเปลี่ยนชุดหรอก เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจอกันครึ่งทางเว้ย ไปละ งั้นเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนก่อนละกัน เจอกันนะเว้ยไอ้เผือก เดี๋ยวเจอกัน อ้าว หน้าไอ้เจไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ อ้าวเจว่าไง เปลี่ยนชุดเป็นชุดยูนิฟอร์มแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วนี่ เออใช่ เดี๋ยวนายจะไปเล่นกับพวกเราเปล่า หลังเลิกเรียนเดี๋ยวพวกเราจะไปเล่นกัน
ได้เลย ไปสิ
โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันนะเว้ย เออ ไปละ เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนชุดก่อน เออ รีบไปเปลี่ยนชุดดีกว่านะ เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย นั่นมันยูกิไม่ใช่เหรอ เฮ้ย นี่มาทำอะไร อ้าว เฮ้ย ไปไหน เดี๋ยวก่อน นี่พวกนายไม่เห็นเหรอว่าเมื่อกี้ยูกิมาแอบดูห้องเปลี่ยนชุดชายอะ พวกนายไม่เห็นกันหรือไงวะ โอ้ แปลกจริงเลยอะ อยากรู้จริงๆเลยมาส่องอะไรวะ เออ แต่ช่างเถอะรีบเปลี่ยนชุดดีกว่า เดี๋ยวไอ้เผือกรอนาน เออ เปลี่ยนเสร็จละสักที โอ้ ไปดีกว่า หวังว่าไอ้เผือกมันจะรออยู่นะ ถ้าแม่งกลับบ้านก่อนแล้วจะโกรธมันมากๆเลยเหมือนที่มัน ทิ้งฉันตอน PE เนี่ย โอ้ย ไอ้เผือกนะไอ้เผือก อ้าว ไอ้เผือก นึกว่านายจะทิ้งฉันไปแล้วซะอีก ทำไมฉันต้องทิ้งนายด้วยล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ดูนี่สิ ลุงปาเขาให้รถแข่งฉันด้วยอะดูดิ เฮ้ย สุดยอดไปเลยเจ๋งไปเลยว่ะ โอ้โห ลุงปาแม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ เขาบอกว่าฉันเป็นเด็กดีมากนะ เขาก็เลยให้รถของฉันดูสิ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ เออ เจ๋งมากๆเลย เออ แต่ว่าเรารีบไปกันดีกว่านะเว้ย โอเค ไปกันเลย รีบกลับบ้านดีกว่า จะได้ไปเล่นกันสักทีไม่เสียเวลา เฮ้ย นั่นมันยูกินี่หว่า เฮ้ย แอบฟังดิ เอ้ย นี่ซาร่า เมื่อกี้ฉันแอบไปดูห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของผู้ชายมาแหละ เฮ้ย ยูกิทำอย่างนั้นเหรอวะ เออ ใช่ ฉันไปเห็นยูกิทำเลยแหละ เอ้ย จริงดิ แต่ไม่มีใครอยู่เลยนะเว้ย เอ้ย แล้วเป็นยังไงบ้างอะ เออ มันดีมากๆเลยแหละตัวเธอ โอ้ย ฉันไม่อยากจะพูดไปมากกว่านี้เลยนะ เพราะว่าแบบ เออ เดี๋ยวแฟนฟิกมันจะออกมาเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวว่าฉันจะไปเขียนก่อนนะ หรอ จริงเปล่า เดี๋ยวฉันจะรอติดตามอ่านนะเว้ย อ้าว แต่นายบอกว่าไม่มีใครอยู่ในห้องเปลี่ยนชุดไม่ใช่เหรอ เออ ใช่ ตอนฉันไปไม่มีจริงๆนะเว้ย มีแต่แบบเสื้อผ้าที่ใช้แล้วสกปรกสกปรกกับว่ากางเกงในเน่าๆอ่ะ จริงปะเนี่ย โอ้โห ก็ไม่รู้สินะ แต่ว่ายูกิอาจจะเป็นประเภทที่ชอบอะไรแบบนั้นก็ได้ละมั้ง เออ เสื้อผ้าเหม็นๆเน่าๆกับกางเกงในเน่าๆเนี่ยนะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ แต่ฉันว่านายควรจะไปคุยกับซาร่าได้ละ อ๋อ โอเค แล้วผมฉันเป็นยังไงบ้างอะ ผมนายเหรอ ก็งั้นๆแหละ อ๋อ โอเค งั้นๆมันก็ดีพอแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวฉันไปแล้วนะ ไงจ้าว่าไงสาวๆ เป็นยังไงกันบ้าง เผือกมาแล้วจ้า วันนี้นี่เมฆหนาจริงๆเลยนะจ๊ะ ไม่เห็นมีเมฆตรงไหนเลยนะไอ้เผือก โล่งโจ้งเชียร์ท้องฟ้าเนี่ย พูดมากนะไอ้กล้วย ไปเลยไป ถ้าไม่ช่วยอะนะก็ไปเลย เออ ว่าแต่ซาร่ายังจำกันได้ไหมที่เราสัญญากันว่าจะไปดูหนังกันอะตอน หลังเลิกเรียนวันนี้น่ะ
เออ ไปสิ ฉันอยากดูหนังอยู่พอดีเลยนะ
อ๋อเหรอ ดีเลย
เออ งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนดีกว่านะ ไม่กวนพวกนายละ
บ๊ายบายนะยูกิ
เออ แล้วเราจะไปกันกี่โมงดีล่ะ
เออ ไอ้กล้วย ว่าไง ถามมีมี่หรือยังว่าไปกี่โมง เอ้ย กี่โมงก็ได้ ฉันว่าเดี๋ยวมีมี่มันก็โผล่มาเองแหละ โอ้ มีมี่อยู่นั่นไง เฮ้ย มีมี่ ไม่ อย่าชวนนะไอ้เผือก มีมี่ คือว่าเดี๋ยวเราจะไปแบบเดทคู่กันนะ แล้วก็จะไปดูหนังด้วยไปเปล่า
อ๋อ ไปสิ ไปสิ
เหมือนฉันยิ่งห้ามนายก็ยิ่งทำเลยว่ะไอ้เผือก เออ แล้วเราจะไปกี่โมงกันดีอะ เออ กี่โมงก็ได้ ฉันไม่ค่อยแคร์หรอก ตอนนี้เลยดีไหม บ้า ไม่เอา
แล้ว5:30เป็นยังไงบ้างอะ
5:30เหรอ ฉันว่างนะ 5:30เนี่ย ก็ดีเหมือนกันนะ 5:30เนี่ย พวกเราจะได้กลับบ้านไปกันก่อน แล้วก็ไปแบบแต่งตัวอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปกัน
แต่ว่าฉันจะไปได้ก็ต่อเมื่อพวกนายไปอพาร์ตเมนต์ของฉันแล้วก็ไปขอคุณพ่อของฉันให้ก่อนนะ
โอ้ นายต้องไปขออนุญาตพ่อเธอด้วยว่ะ เออ ฉันก็ไปขอก็ได้ว่าไม่มีอะไรมากหรอก เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าฉันทำตัวแย่ๆ แล้วก็แบบทำให้พ่อของมีมี่เกลียดได้ แล้วมีมี่ก็ไม่ต้องไปดิ ก็ดีดีวะ โอ้โห ฉันนี่คิดแผนดีๆอย่างนี้ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวต้องไปทำตัวแย่ๆซะละ แต่ว่าเรารีบกลับบ้านกันก่อนดีกว่าปะ ไปกันเถอะ เฮ้ย พอเห็นกระดาษทิชชู่แล้ว เราคิดว่าเราไปเอากระดาษทิชชู่ไปปาใส่บ้านมีมี่ดีไหม พ่อของเธอจะได้เกลียดฉันไง เป็นความคิดที่ไม่เลวเหมือนกันนะเว้ย ฉันนี่มันแบบ เฮ้ย genius จริงๆเลยในเรื่องแผน เอ้ย ใครมาตีวะ โอ้ย มาตีพวกเราทำไมเนี่ย วันนี้แหละฉันจะจัดการพวกนายให้สิ้นซากเลย คอยดูไอ้พวกบ้า เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย เอาดิ เอาดิ มาเลย มาเลย ฉันก็อยากจะเคลียร์กับนายมานานแล้วเหมือนกัน มาจบกับวันนี้แหละ ฉันก็เบื่อนายมาเต็มทีละ เอาเฮ้ย ขอโทษลุงพอล ผมไม่ทันตั้งใจจะตีลุงนะ ผมมองไม่เห็นอะ เอาละหยุดต่อสู้กันได้ละ กล้วย ฉันไม่คิดเลยนะว่านายจะเป็นเด็กแบบเนี้ย เฮ้ย ลุงพอล ลุงไม่เห็นเหรอว่ามันมาตีผมก่อนนะ ดูยังไงมันก็ผิดชัดๆเลยลุง ไม่รู้ล่ะ ยังไงฉันก็จะพานายไปเข้าคุกบาททะลู ไปกันเลย เอาอะไรแต่ผมก็ไม่ได้ทำจริงๆอ่ะ ลุงก็เห็นไม่ใช่เหรอ นายมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดอะไรทั้งนั้น เฮ้ยไอ้กล้วยนี่นายถูกจับจริงๆเหรอวะ เออดิ ฉันถูกจับจริงๆอะเนี่ย ลุงพอเดี๋ยวก่อนนะ แล้วไอ้โดมล่ะ นายเก็บข้อแก้ตัวของนายไว้ไปพูดที่ศาลเถอะ จะพูดอะไรตอนนี้มันก็ไม่ได้ผลหรอก วิ่งหนีก็ไม่ได้ผล เพราะฉันจะจับนายได้อยู่ดี เอาละเลิกพูดได้แล้ว แล้วเราไปกันดีกว่านะ ไอ้เผือกนายต้องมาช่วยฉันนะเว้ย โอ้ยฉันถูกจับว่ะ นายต้องมาประกันตัวฉันออกไปนะเว้ย ไม่ต้องห่วงไอ้กล้วย ฉันมีเงินเยอะเดี๋ยวฉันจะไปช่วยนายแน่นอน เออ มาเร็วๆนะ เร็วๆนะเว้ยไอ้เผือก ฉันกลัวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย ไอ้เผือกอย่าลืมนะ อัดไอ้โดมให้ฉันด้วยนะเว้ย ไอ้เผือก ไอ้เผือกอย่าลืมฉันนะเว้ย ไอ้เผือกเดี๋ยวก่อนอย่าลืมฉันนะเว้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันถูกตีว่ะไอ้เผือก พอล ฉันไม่อยากเข้าคุกอะไม่อยากเข้าคุกจริงๆนะเนี่ยช่วยด้วยพอล นายไม่เห็นเหรอนายก็เห็นกับตา ว่าไอ้โดมมาโจมตีฉันก่อนอะไม่ต้องเลยนายต้องอยู่ในคุกยาวแน่ไอ้หนู โอ้ยเมื่อกี้ฉันก็แค่ป้องกันตัว ก็ไอ้โดมมาตีฉันก่อนนี่นา โอ้ย โอ้ยหยุดตีฉันได้แล้วพอล โอ้ยก็ไอ้โดมแม่งพูดกับปากมาเลยนะเว้ยว่ามันจะจัดการฉันกับไอ้เผือกอะมันพูดเลย โอ้ยมันช่างไม่ยุติธรรมจริงๆเลย โอ้ยโอ้โห ฉันเดินเข้ามาในคุกแล้วว่ะโอ้ยครั้งแรกเลยเนี่ย อ้าว ลุงปามาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย อ้าวลุงปาก็ทำงานที่นี่เหรอ หรือว่าลุงปาเป็นผู้ดูแลคุกหรืออะไร ไม่ต้องพูดมาก เอาของทั้งหมดที่นายมีไปให้ลุงคนนั้นซะ เอาของทั้งหมดเลยเหรออ่ะนี่หนังสือการ์ตูน ผมชอบมากเลยนะเนี่ย แล้วก็เงิน อ่ะ เงินผมมีเท่านี้นะ แล้วก็อ่ะเลเผือก แล้วก็เลเผือกอีก แล้วก็คิดแคทของผม แล้วก็เงินผม แล้วก็การบ้านผม แล้วก็ใยแมงมุม อย่าลืมคืนผมนะลุง ผมจะได้ของพวกนี้คืนใช่ไหมเนี่ย ผมจะได้ของพวกนี้คืนใช่ไหมอะ
ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าลุงจะพยายามเก็บของไว้ให้ได้ดีที่สุดเลยนะ ลุงจะพยายาม
ตามฉันมา โอเค โอเค ลุงพอ โอ้โห ไม่ต้องเข้มขนาดนั้นก็ได้แหม เอาไปไหนเนี่ย อ๋อ ถ่ายรูปเหรอ โอ้โห อย่างนี้มันก็เหมือนเข้าคุกจริงๆเลยอะดิ ไปยืนตรงนู้น โอเค โอเค โอ้โห ผมจะมีประวัติไม่ดีแน่ๆเลยอะสิ ผมต้องยิ้มไหมอะ ผมพูดชีสได้ไหม พูดไปสิชีสน่ะ โอเค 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 ชีส โอ้ย หน้านายแย่มากเลย ไปกันได้แล้ว โอ้ย นี่ผมจะต้องไปอยู่ในห้องขังคุกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย วิ่งหนีตอนนี้ทันไหมอะลุง โอ้ย ลุงพอช่วยผมด้วยได้ไหมเนี่ย แล้วผมจะซื้อเลเผื่อให้ลุงนะ อ๋อ โอ้ย เข้ามาในห้องแล้ว โอ้ย ไม่อยากอยู่เลยอะลุงพอเดี๋ยวจะมีคนมาประกันผมนะครับ เลิกพูดมากแล้วก็กลับไปอยู่ในห้องกรงขังได้แล้วไป เฮ้ย ครับครับ โอเคครับลุง
ไอ้กล้วย
กล้วยอยู่นี่หรือเปล่า โอ้ ไอ้เผือก ไอ้เผือกมาช่วยฉันแล้วเหรอ โอ้โห นายมาแล้วใช่ไหม ไอ้กล้วย นายอยู่ในนั้นเหรอ มาเลย มาเลย มาเร็วๆ โอ้ย มาช่วยฉันแล้ว มาช่วยฉันแล้ว โอ้ย พวกนายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยนะ มาช่วยฉันแล้วเนี่ย รีบๆ เอาฉันออกไปจากที่นี่ทีนะ ฉันมีแค่หมีตัวเดียวเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ฉันอุตส่าห์แอบเอาเข้ามาแล้วเนี่ย โอ้ย พวกนายมาช่วยฉันแล้ว แต่ห้องขังคุกนี่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ มันก็โอเคแหละ มันก็กว้างขวางดี เอ้ย แต่นายนี่เอาฉันออกไปได้แล้วเร็วๆเลย นะ นะ โอเค โอเค เดี๋ยวฉันจะเปิดประตูให้แล้วกันนะ นายออกมาเลยดิ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะไอ้หนู นายต้องจ่ายมาก่อน 30,000 บาท
โอเคได้เลย เดี๋ยวฉันเป็นคนจ่ายเองนะ
โอ้โห เจ ขอบคุณนายมากเลยนะเว้ย แต่ตั้ง 30,000 นะ นายมีพอเหรอวะ พอดิ ไอ้เจเพิ่งจ่ายไปเนี่ยหมดแล้วเนี่ย ครบแล้วเนี่ย 30,000 บาทเนี่ย งั้นนี่ก็หมายความว่าฉันออกจากคุกได้แล้วใช่ไหมเนี่ย ฉันเป็นอิสระแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ฉันออกไปแล้วนะ เดี๋ยวก่อน อย่าลืมให้ทิปฉันด้วยสิ อะไรเนี่ยยังต้องให้ทิปอีกเหรอ
เอาไปเลย เดี๋ยวฉันแถมเลเผื่อให้อีกก็ได้นะ
โอ้โห เจนายนี่ยอดประเสริฐศรีจริงๆเลย เอาล่ะ นายไปได้ Yes ในที่สุดฉันก็ได้ออกไปสักที โอ้ my god กลับสู่โลกภายนอก โอ้โห ฉันไปอยู่ใน 20 ปีแล้วเนี่ย นี่เดี๋ยวก่อนนะ นายไปอยู่ 2 นาทีเอง โอ้โห ไปอยู่ในนั้นมันก็เหมือนหลายสิบปีนั่นแหละนะ เอาล่ะ ฉันได้ของของฉันเกือบจะครบแล้ว เรากลับบ้านกันดีกว่า โอ้โห ฉันอยากจะกลับบ้านมากเลยเนี่ย อยากจะไปเล่นเกม อยากจะไปอะไร โอ้โห โอ้ย คิดแล้วมันก็ โอ้ย ปวดใจเหลือเกินที่จะต้องไปอยู่ในนั้นน่ะ กล้วย ถ้านายเคยเข้าคุกแล้วนายจะมาอยู่บริษัทของฉันได้ยังไง เดี๋ยวนะ ฉันน่ะจะได้ช่วยนะ คนที่จะมาหลอกบริษัทของเราให้ไปไกลๆได้ไง เพราะว่านายเคยเข้าคุกมาแล้ว 2 นาทีเนี่ยนะ นั่นแหละ มันต้องกลัวฉันหนีหางปิ้นแน่ๆเลย เอาเถอะ มาเถอะน่า ไอ้เผือกไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ถ้านายว่างั้นฉันก็โอเคว่ะ นั่นแหละนะ แต่ตอนนี้คนที่ฉันอยากจัดการมากที่สุดก็คือไอ้โดมเว้ย ฉันจะตำหน้ามันให้หงายเก๋งไปเลย เอ้ย ดูไอ้เจดิ ไอ้เจไปทำอะไรก็ไม่รู้ เอ้า ไอ้เจไปทำอะไรอยู่นั่นน่ะ
นี่แน่ นี่แน่ ไอ้พอล แกมาจับเพื่อนฉันเข้าคุกใช่ไหม แกต้องโดน กระสุนมิสไซล์ กระดาษทิชชู่
เจอกันพรุ่งนี้นะเด็กๆ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่รู้ก็ตามว่าฉันแอบไปโรงเรียนด้วย แต่ว่าฉันไปโรงเรียนด้วยนั่นแหละ โอ้ยไอ้ลุงพอลนี่ก็ยังเป็นตำรวจที่ซื่อบื้ออยู่เหมือนเดิมเลยวะไม่รู้ได้ไงวะว่าเรารู้ เอ๊ะแต่ว่าฉันไม่รู้นะว่าลุงเขาไปโรงเรียนด้วยอะ โอ้โหไอเจ เอ้ย ฉันละเครียดกับนายจริงๆ เอาเถอะเอาเถอะ รีบกลับบ้านไปอาบน้ำเล่นเกมดีกว่า ฉันละเบื่อกลิ่นคุกนี่จริงๆเลย รีบไปรีบไปรีบไป อย่าลืมนะกล้วยว่ากลับบ้านไปนายต้องไปทำเลเผื่อกับฉันอะโอ้ย
そして僕たちはこの場所で一つの夢を見た。